โอเคครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมปริญนะ อยู่กับช่อง prinandplai ก็หลังจากที่ผมห่างหายจากการ react ไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากฉีดยาก็พูดตรงๆว่าแบบ เออ มีความขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจนิดนึง แบบ เออ ใจเกเรนิดนึง ใจเกเรนิดนึง
หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
จริงๆแบบอยากพัก คือพอฉีดยาไปมันก็อาการมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ขอหลบไปพักสักวีคนึงบวกกับสถานการณ์ที่มันแบบ มันมันไม่ค่อยจะลงใจในการที่เราจะแบบเขาเรียกว่าไง แล้วก็แบบประกาศล็อกดาวน์เพิ่มนะ คนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ก็วันนี้ครับเราจะมา reaction เพลงที่มีคนขอกันเข้ามานะ ก็มีคนขอวงใหม่มาอีกแล้ว เออ ซึ่งวงเก่าอ่ะยังทำแบบของที่เขาขอกันไม่ครบเลย ของที่เขาขอกันไม่ครบเลย แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรแบบเราจะได้ดูหลาย ๆ วงนะ ผมไม่แน่ใจว่าแบบคนที่ตามผมบางคนอาจจะอยากดูเฉพาะบางคลิปอะไรอย่างงี้ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับมีคนแนะนำวง R I S E มานะ ซึ่งเป็นวงของจีนอีกแล้ว จีนอีกแล้ว จีนอีกแล้ว เออ ซึ่งถ้าใครตามผมมาสักพักก็จะรู้ว่าวิดีโอจากจีนเนี่ยลิขสิทธิ์แรงมาก ผมก็จะเอาไปลงอีกที่หนึ่ง ซึ่งวันนี้ครับวง R I S E มีคนแนะนำเพลงที่เป็น เอ็ม วี นะ น่าจะชื่อเดียวกับวงนะ แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งก็เป็นโชว์ที่เป็นหนึ่งปีเดบิวต์นะ ซึ่งมีคนแนะนำมา ซึ่งเดี๋ยวผมอ่ะ คือผมก็ต้องยอมรับตรงๆว่าผมอ่ะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็จะไม่ได้ดู react ในนี้หรอก เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์แรงมาก ผมจะตัดไปในเพจ Facebook นะ ซึ่งแบบต้องขอไปจริงๆ แบบปกคลิปไม่ได้หลอกมาให้เข้ามาดูนะ ไม่ได้หลอกมาให้เข้ามาดูนะ ลิขสิทธิ์มันแรงจริงๆ ก็ยังไงใครอยากดูจริงๆ รบกวนนะครับ เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใน description ให้แล้วกันจะได้แบบไปแบบง่ายๆ จะได้ไม่ต้องไปเลื่อนหานะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพลง R I S E ของวง R I S E ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมนะ แล้วก็เพลงที่เดบิวต์เอ่อครบรอบหนึ่งปี เดี๋ยวเราจะดูกันไปต่อเนื่องแล้วสรุปทีเดียวเลยนะ โอเคปะไปดูกันอ่าโอเคครับ ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกอันเลยนะว่าจะเป็นยังไงปะโอเคปะอันเนี้ยอันเนี้ยผมว่าน่าจะสนุกเพราะว่าเป็นคลิปที่แบบ on stage เราจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างแล้ว อันนี้ก็คือ คืออันเนี้ยคลิปนั้นน่าจะเป็นคลิปตอนเดบิวต์มั้ง ถ้าผมความรู้สึกผมนะ แล้วก็อันนี้จากที่อ่านข้อมูลที่แบบมีคนให้มา แล้วก็อันนี้เป็นครบรอบหนึ่งปีไหม น่าจะใช่ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับวง R1SE เออเพลงที่สองชื่อว่า We Are Blazing นะ ผมก็ลืมบอกแบบอืมสำหรับผมนะ เออเป็นวงที่น่าสนใจนะ เอ็ม วี เพลงเปิดเหมือนที่อย่างที่ผมบอกแหละ พอมีความรู้สึกว่าเป็นแบบ เหมือนอาหรับเหมือนแบบอารมณ์จินนี่นิดนึงเพลงก็น่าสนใจแล้วก็ท่อนฮุกก็ดูแบบ เออดูทำให้ผมจำได้แบบ ฟังแล้วแบบติดหูนะ แล้วก็สำหรับการแสดงที่เขาคอมเมนต์ว่าครบรอบหนึ่งปีไม่รู้อันนี้จริงไหมแต่ว่าเออเป็น เป็นการแสดงที่แบบมีความว้าวนะ มีความว้าวสำหรับผมมีการแบบท่าเต้น blocking แล้วก็เสียงเสียงร้องผมพูดตรงๆว่าเมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสเพราะว่ามัวแต่พยายามโฟกัสว่าแบบการเปลี่ยน blocking การเล่นเอ่อการเต้นที่แบบมีเป็น wave มีจังหวะพร้อมกัน ซึ่งมีผสมกันอยู่ทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันเหมือนจะ มันเหมือนจะง่ายแต่จริงๆมันไม่ง่ายนะการจำท่าว่าอันนี้เดี๋ยวพร้อมกันเดี๋ยวไม่พร้อมกันก็สำหรับผมก็ประมาณนี้ครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ละกันแล้วก็ช่วงนี้ก็จะพยายามอัพ คลิปละกันกลับมาทำให้ขยันเหมือนเดิมจะได้แบบดูกันทุกวันนะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดกลับไป Subscribe ที่ช่อง YouTube ด้วยนะโอเคเราไว้เจอกันบาย